แค่อยากให้เธอเข้าใจ ลองรักดูแล้วฉันจะทำให้รู้ ว่ารักเธอมากเท่าไร Yeah.
อธิบายนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะว่าสถานะในการดูคอนเสิร์ตมี3สถานะ
ครับผม มีอะไรบ้างครับ
มีหนึ่งสีเขียว
สีเขียว
โสดสนิท หรือถูกทิ้งมา
โสดสนิทคือโสดเลย
ใช่
นะครับ
มีปัญหาไม่ได้นะ
อันนี้สีเขียวให้ดูสีเขียวชุดแบบนี้
โอ๊ยของใครอ่ะจริงเหรอ
ของเขา ใช่นะฮะ
ว้าวไม่น่าเชื่อ
เสียดายของใช่ไหมไม่น่าโสดเลยแบบนี้นะฮะ
ถูกทิ้งเหมือนกันเลยอะ
หมายถึงปลายป้ายสองป้ายพร้อมกันคะ
คือจะเรียกว่าโลภมันก็ไม่ใช่ว่าโลภนะแต่คือโสดจะมีกิ๊กก็ได้คือสองอย่างก็คือแบบจะโลภก็ได้นั่นแหละ
แบบนี้เขาเรียกโลภไหม
ถ้าเกิดไม่มีแฟนก็ยังมีกิ๊กก็ยังดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใคร
ค่ะ
พร้อมมีกิ๊กแล้วกันค่ะ ตอนนี้แฟนไม่น่ารักค่ะ ก็พร้อมมีกิ๊กนะคะ โสดเสมอรอเธอสนองอะค่ะ
แจ็คนะครับก็เป็นคนที่ ทำงานอยู่นิตยสารกีตาร์แม็กนะเป็นคอลัมนิสต์ก็มาร่วมงานนี้ก็เลือกป้ายสีเขียวนะฮะก็โสดจริงๆ
ส่วนงานนี้นะครับ 24 พฤษภาคม สปชโสดแก่นซ่าเนี่ยรับรองว่าเจ้าบ้านจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ ใครที่อยากจะไปก็เจอกันเลยฮะ
งานนี้ต้องบอกว่ารู้สึกว่าแปลกพอฟังไอเดียแล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนใครแน่นอน
เนาะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ใช่เป็นประสบการณ์ใหม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพลาดเนี่ย
ใช่ค่ะ
น่าเสียดาย
ก็เป็นงานที่ครั้งแรกของเราเลยค่ะที่จัดขึ้นเพื่อให้โอกาสคนที่มีความฝันนะคะซึ่งเรามีคอนเซ็ปต์ของเราอยู่ที่ว่าถ้าคุณมีฝันคุณต้องทำได้นะคะสำหรับคนมีฝันทุกท่านค่ะและงานนี้นะคะยังมีคอนเซ็ปต์อีกคำหนึ่งว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกที่คุณต้องมาโชว์ว่าคุณโสดหรือไม่ค่ะ ใครโสดบ้างก็ใส่ป้ายของมาได้เลยนี่มีคนใส่แล้ว
Joy, you can hang out with the boys. They can stare you back.